เหลืออะไรบ้าง เหลือกี่กล่อง
เหลือข้าว
ข้าวสุกเอามา
ของข้าวมา ลอง เราเข้ามากี่โมง สองทุ่มปะ
อืมบอกว่าเข้ามาสองทุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เขาบอกว่าห้ามพูดต้องเคี้ยวข้าวให้หมดก่อนรอแป๊บนึงนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้ไม่ใส่เสื้อนะครับแต่ว่าใส่น้องกล้ามอยู่ครับวันนี้เป็นน้องกล้ามทั้งคู่เลย ทานข้าวกันหรือยังเอ่ยแต่คิดว่าน่าจะทานกันแล้วฮะหลังจากที่ เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะฮะว่า เพิ่งเสร็จงานเลยก็เลยแวบเข้ามาแป๊บนึงเพราะเห็นเมื่อกี้มีพี่ๆหลายคนบอกว่าให้แวบมาไลฟ์นิดสักหน่อยผมก็เลย จัดไปเลยครับผมกำลังตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่เลยครับนี่ เหมี่ยมกระทู หมูกระเทียมไข่เจียวครับ แล้วมาไลฟ์สักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ เปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเข้าร้านต่อครับ ทำอะไรกันอยู่เอ่ยครับตอนนี้ มีใครยังไม่ถึงบ้านไหม วันนี้วันจันทร์แสดงว่าต้องมีคนที่ไปทำงานเหมือนกันใช่ไหมครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะเราอยู่กับท่านประธานนะครับทุกคน นี่คือบุคคลที่ นั่งอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงสิบโมงกว่าเก้าโมงสิบโมงนะครับยันเมื่อกี้หกโมงกว่า ทุ่มกว่าเรียกว่าประมาณทุ่มครึ่งถึงเสร็จเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอมูฟครับแต่ว่า รอรถของทางร้านเขามา รับของไปก่อนครับ เม้นหนูหน่อยว่าไงครับ เออ ทุกคนปวดหัวแป๊บนึงนะผมขอ หาที่ตั้งให้แบบ อู้ ใช่ครับเมื่อกี้คือน้องวิเศษเองครับผม อินโดนีเซียแฟนสวัสดีครับไฮ เดี๋ยวขออนุญาตเคี้ยวข้าวสักแป๊บ มีคนทำกะดึกด้วยนะฮะ น้องไม่ได้โป๊แต่น้อง น้องกลัวมัน น้องกลัวมัน <laughs> มันสาหร่ายแพรมคุณแม่เดี๋ยวสาหร่ายมันแพรม ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดครับเพราะว่า ด้วยความที่เวลาแพ็คของเนี่ยมัน มันมีแอร์มันมีครับแต่ว่าพอเราแพ็คนานๆมันมันร้อนแล้วมันอบอ้าวตอนแรกผมก็ใส่แขนยาวมาแต่ว่า ต้องเปลี่ยนก่อนเริ่มงานครับเพราะว่าไม่งั้น ไม่รู้ว่าจะนั่งแพ็คของหรือนั่งเช็ดเหงื่อในขณะที่ทำนั่นเองครับ วันนี้อาจจะแบบไม่ได้เข้ามาแบบพูดคุยจ๋าเนาะเรียกได้ว่า เข้ามาหาทุกคนเพราะว่าคิดถึงคิดถึงแล้วก็เห็น ในทวิตที่เข้าไปดูเมื่อกี้แบบพี่ๆเขาบอกว่าแวะมาไลฟ์สักนิดสักหน่อยก็เลยแบบแวะมาหาทุกคน มีคนขอกำลังใจอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่งานเยอะแล้วก็เมื่อกี้มีคนบอกกำลังจะเข้างานตอนเที่ยงคืนกว่าใช่ไหมสู้ๆนะครับ เวลาเข้างานของพี่คือเวลาเลิกงานของผม ท่านประธานครับทุกคนอยากได้พิกัดร้าน ขายออนไลน์มากเลยครับท่านประธาน
บอบออย่าให้มาหาเอง
ท่านท่านประธานบอกว่าทุกคนต้องไปหากันเองนะฮะ ครับผม
ท่านประธานกูแต่งตัวเหมือนเด็กวัดเลย
ใครบอกจะตั้งใจเรียนนะครับ
He was playing a lot of
อย่าผิดสัญญานะ
I check raised ace king off
อืม
all
แต่เช้านี้ตื่นมาอ่านทวิตเตอร์ผมชอบมากเลยฮะมี
So then
มีพ่อหนุ่มคนนึงเขาแวะเข้ามาแซวฮะ
uh, calls also.
หลับฝันดีไหมพ่อหนุ่มหัวทองวัดสั้นวัด
Call
สั้น
three bet the button suited connector, my ace queen, ace jack the button. The flop comes.
แล้วก็ตอนนี้ผลงานที่กำลัง on air นะครับผมคู่เวรทางช่องสามอยากฝากทุกคนติดตามด้วยนะสองทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยสามวันติดๆเลยฮะ
Bet on the flop and now I call too.
Miss you Miss you too ครับผมคิดถึงเหมือนกันนะก็
It's like sixty-six hundred.
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดที่ไปมาเลมาเลใช่ครับ
Joe.
มีใครแบบ
So I
แอบแอบหิ้วกระเป๋าตามกันไปไหม
so I call. And Alex also calls, so immediately I know that my hand's not good anymore. I think he, his range now from ten is fold, ace queen or ace.
ไปที่ถ้าว่างก็อยากให้ไปกันทุกคนเลยครับเป็นเด็กเลยตอนนี้อมข้าวไปพูดไปด้วย เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะฮะ เราแวะเข้ามาทักทายทุกคนนะครับผมแล้วก็ ใครทำงานวันนี้ก็สู้ๆนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ถึงบ้านก็ขับรถปลอดภัยนะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับผม จียานะครับ ท่านประธานครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ บ๊ายบู เว้ย